สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาตกปลาชะโดครับผม วันนี้ไม่ได้ไปยิงปลาครับ พาพี่ชายมาตกปลาชะโดครับผม ลงเบ็ดไปห้าคันครับผม เหยื่อที่ใช้ครับ อกไก่ชุบเลือดครับผม ประมาณนี้ครับ แล้วก็อ่อยไส้ปลาทูครับผม สารเลือดครับ สภาพไม้ครับผม มาดูผลงานครับ ตีเมื่อสักครู่ครับผม ยังไม่ถึงสองนาทีเลยเข้าแล้วครับ เข้าพร้อมกันสองคันครับผมได้ตัวเดียว นี่ครับผม ผลงานครับ ไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์เกือบโลกว่าแล้วเนาะเกือบสอง เราชมผลงานครับผม ฝากติดตามด้วยครับ ครัวคนรักครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ติดตามกันยาวๆครับผม เข้าไปแล้วครับผม ลุ้นกันครับผม เข้าไปจัดครับ ปล่อยไว้เมื่อวานด้วยครับผม บดเลย สับเลยมูเซเซตึง มูเซตึงสับเลย เอา อือเราก็เสด็จเจ โอ้ อยู่ติดอุ่นโนเตอร์ อยู่ครับผมอยู่ครับ อยู่ครับผม อยู่ครับผม จัดไป
จัดจัดจัด ไปหนึ่งดอก
<laughs> สุดจริงสุดจริง ส่งเต็มแล้วครับผม
อย่างนี้เลยนะ
ไซส์โลกว่าครับ ไม่ถึงสอง โลนิดๆโลกว่า มันหมานครับ ติดตามกันยาวๆครับผม
เอามาดูเซียนรักหน่อยครับ
เรื่องมันโอ้กันมือ โยนหรือวะ
ดึงแล้วเงียบครับ
ตัวตัว
ไม่อยู่อยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่โอ้โห แก่ตัวใหม่ครับพี่น้อง
สองรอบแล้ว ซึ่งเหรอวะ
โอ้บด ไปถู
กลับแล้วครับผม ปลาเข้ารอบเดียว ช่วงเช้าครับ รอมาถึง บ่ายสองบ่ายสามแล้วครับผม เงียบเลย
กันน่าจะกัน
วันหลังเจอกันใหม่ครับ ดูผลงานครับผม ตอนเช้าครับ ไซส์โลกว่าครับผม พอได้เอาข้าวเย็นครับ เข้าไรรอบอยู่ครับปลา วัดไม่ติด สามสี่รอบครับวัดวัดไม่ติด เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ครัวคุณรักครับผม ขอบคุณครับ